สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในคิวปิดท้ายของแก๊งสายแข็งนะครับ สายน้ำแข็ง ซึ่งเดินทางมาถึงคลิปที่สามแล้วครับ ซึ่งในตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดเกราะ God นะครับ God Cloth ของ Aquarius นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Aquarius อาจารย์ของ Hyoga ก็จะเป็นเวอร์ชั่น God Cloth Aquarius Hyoga นะครับ ในเวอร์ชั่นสี่สิบปีครับ สี่สิบปีที่ทาง BANDAI ได้จัดมา แต่นี้ผมก็จะทำมาเป็นดัดแปลงเป็นเวอร์ชัน God Cloth ครับ เวอร์ชัน God Cloth รุ่นของอาจารย์ที่ห้าพระเอกได้สะได้สวมใส่ ก่อนหน้านี้ผมก็จะ paint ไปแล้วในสามตัวครับ ก็จะมีเซย่าซาจิทาเลียส ชิริวไลบ้า แล้วก็ชุนเวอร์โก้นะครับแอนโดเมดาชุนเวอร์โก้ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำไปแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลำดับที่สี่ในสายของ God Cloth ครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีการหาข้อมูลครับ เพราะว่าข้อมูลต้นฉบับนะก็จะมีภาพที่น้อยมากๆ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชันสีปกติมากกว่าที่เฮลกะสวมใส่ God Cloth ตัวนี้ผมก็ได้ adapt แล้วก็ดัดแปลง คิด create ออกแบบสีโทนสีครับ ก็จะเน้นออกมาในโทนขาวขาวครามครับ จะมีครามอมม่วงหน่อยๆ เอ่อเพื่อไม่ให้มันงานมันเลี่ยนครับ ให้ตัวละครโดดเด่นมากขึ้นให้เข้ากับ character ครับ จึงเลือกในโทนสีนี้ ซึ่งใกล้เคียงกับสีสิบปีของ God Cloth Cygnus Hyoga ครับในกลุ่มชุดเกราะ God Cloth นี่ก็คือยากสุดๆครับ จะมีลวดลายรายละเอียดที่เยอะมาก ลวดลายมีทุกชิ้นส่วนเลยครับ ก็จะเป็นการค่อยๆไล่ paint ค่อยๆทยอย เก็บงานเก็บรายละเอียด เพิ่มสีซ้อนสี คือไม่ง่ายเลยครับ บางชิ้นก็เล็กมาก ก็เป็นการค่อยๆทำไปครับ ทำเรื่อยๆ ตามซอกตามมุมของลายนี่ก็โอ้โหโหดครับ ค่อยๆไล่ นี้จะเป็นในส่วนของเทียบกับก๊อสสีสิบปีครับ ที่ทางบันไดได้ทำมาครับ ก็จะเน้นไปทางเฉดโทนนี้ครับ จะเป็นขาวครามครับ นี่ครับ เริ่มใส่ในส่วนสีเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวต้องมีเก็บอีกหลายสีครับ ค่อยๆซ้อนสีให้มันดูมีมิติมากขึ้นครับบางสีนี่คือใช้หลายเฉดแล้วครับ อย่างสีน้ำเงินนี่ก็ซ้อนถึง สามสี่ เฉดครับ งานพวกนี้ใช้จินตนาการสูงมากครับ ต้องเพ้นแล้วก็มองออกแบบว่าในตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง การผสมสีก็เล่นเอาเหนื่อยเลยครับ ตัวนี้รู้สึกจะแก้สีไปสองครั้งครับทำลองเทสชิ้นแรกรู้สึกจะไม่ชอบ ชิ้นที่สองก็พอโอเคครับ พอจับจุดจับหลักได้ก็ลุยเลยครับ เพ้นเลยครับในจุดที่ถ่ายมาให้ชมก็จะเป็นถ่ายในชิ้นส่วนบางส่วนนะครับ ถ้าถ่ายทุกชิ้นนี่คือไม่ไหวครับ ชิ้นเยอะมาก รายละเอียดเยอะมากครับ นี่ครับ ลองตัดเส้นสีดำเก็บงาน แล้วค่อยมาเคลือบครับ นี่จะแบบที่สำเร็จแล้วครับ ไล่เรียงมา สวยเงางามครับ ถือว่าถูกใจนะครับ หายเหนื่อยเลยครับ พอทำออกมา ทีนี้เดี๋ยวก็จะมาประกอบกันให้ชมครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ งานรุ่นนี้จะเป็นงานของ เอ่อ ค่าย ซี เอส นะครับ อี เอ็กซ์ ซี เอส ซึ่ง อี เอ็กซ์ ซี เอส นี่ก็จะเป็นก๊อปงานของบันไดครับ จะเหมือนกับของบันไดทุกอย่าง แต่จะเป็นงานจีนค่าย ซี เอส นะครับ อี เอ็กซ์ แล้วก็มาประกอบกันเลยครับในส่วนของ body นั้นก็จะเป็นแบบในเวอร์ชั่น สี่สิบ ปีนี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็เลยเอา body สีขาวมาใช้ประกอบ ซึ่งตัวที่ใช้นี่ก็เป็น body จีนนะครับ ประกอบได้อยู่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ตัวนี้ในจุดที่ยากที่สุดผมมองว่ามันเป็นเป็นปีกหลังครับ ปีกหลังที่เป็นผ้าผิวอ่ะ โอ้โหลายนี่แบบสุดๆครับ ลายซอกซอน แล้วตอนที่ทำก็เครียดๆเหมือนกันครับ ก็จินตนาการว่าเออเอาแบนแบบนี้แล้วกันให้ผิวแล้วดูเป็นสายน้ำครับ สุดท้ายทำออกมาก็ชอบครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เจ้าของก็ถูกใจครับ ใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับซีรีส์สายแข่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะ มีได้ลงไปสองคลิปแล้วนะครับ คลิปอาจารย์นะครับ คลิปอาจารย์เฮียวกะก็คืออควาเรียคามิลนะครับ ไปติดตามชมกันได้แล้วก็คลิปตอนที่สองเป็น อาจารย์คามิล ร่วมกับ ซิกนัทเฮียวกะครับ เป็นคลิปที่สอง นี้ก็จะเป็นคลิปที่สามครับต่อเนื่องครับ เป็นการถ่ายทำที่ยาวนานมากครับสำหรับคลิป ตัวที่สามนี้ แล้วก็กว่าจะตัดต่อเสร็จอีกครับ เสร็จแล้ว เงางามปิ๊งปังเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เทียบกันครับนี่ครับ ตัวเทียบนี่จะเป็นงานของ จี ที นะครับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันครับ ใกล้เคียงกับงาน ที่ว่าก็ของแท้มาเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันยาวๆเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ นะครับ ส่วนเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็มาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณมากครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ